สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ เสาร์ของวันเสาร์นะครับที่ สิบ พฤษภาคมน้ำเต็งบรรณาอยู่กับฝั่งซ้ายมือเนาะนะครับ เสาร์มื้อนี้เฮากำลังเดินทางไปวัดเด้อครับสองคนกับเฟื่องฟ้าขอเสียงหนะครับเฟื่องฟ้า
สวัสดีค่ะ
เข้าวัดเด้อครับปฏิบัติธรรมสองมื้อนะครับผมเป็นวิถีชีวิตที่เฮ็ดมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วครับสำหรับตัวผมเนาะน่าเฮ็ดมาเอ่อเรื่อยๆนะครับผมเฮ็ดมาเรื่อยๆเนาะนะครับนี่คือเส้นทาง สองศูนย์เจ็ดหก ไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณรอยต่ออุทุมพรพิสัยโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับข้างหน้าเฮาคือป้ายแล้วก็คลองอีสานเขียวที่คั่นระหว่างอำเภออ่าตำบลอำเภอ
<chuckles> อำเภออำเภอ
นะครับผมอำเภออำเภอนี่ป้ายครับนี่
เขตอำเภอ
เขตอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะพี่น้องนี่ครับเขตพื้นที่ของบ้านหนองแป้นบ้านสายตะคลองครับนี่ฝนมาซุ่มเลยไผวานเขาได้พอดีเลยครับมื้อวานกับวันแรกหน้าขวัญมื้อนี้เฮาเดินทางมาเข้าวัดก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งแล้วก็บอกพี่บอกน้องนำว่าโอ้บางเทื่อคลิปก็สิบ่ได้ลงเร็วเอ่อบ่ได้ลงต่อเนื่องคือกับอยู่บ้านเด้อครับเพราะว่าบางเทื่อก็ตั้งเวลาไว้ลางเทื่อก็สิเป็นคลิปแบบเรียวๆเลยนะครับผมผมก็สิบ่ได้ทำคลิปประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละครับผมครับมาฝากพี่ฝากน้องกันยังส่งกำลังใจให้คือเก่าแล้วก็ถือว่าเอาบุญมาฝากบอกบุญบอกพี่บอกน้องในวิถีชีวิตของของเฮาเนาะไปหันมานี่ก็บอก
อืม
เอฟ ซี แล้วเนาะคือฮอดคือเก่านะครับผมเป็นเป็นวิถีชีวิตของเฮานะครับตั้งแต่บุญละตั้งแต่จีบกันก็ยังพาไปเบิ่งให้ครูบาอาจารย์เบิ่งโตอยู่ไดครับเฟื่องฟ้า
อืม
<laughs> เอาเบิ่งหน้าบัดนี้นะครับผมเอาเอาจะจองสิละครับเพราะว่าเฮาอุปกรณ์เท่าใดเท่านี้นะขับรถสองเท่านี่แหละครับอืมบ่มีลูกมีเต้าเนี่ยเขาดอก
อืม
<laughs> นะครับผมมาอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยครับอาศัยว่าได้ดูแลเพิ่นนำได้เข้าวัดนำนะครับอันนี้เรื่องจริงเด้นะครับบ่แม่นอันนี้เว้าขึ้นมาเป็นคอนเทนต์นะก็เป็นคอนเทนต์อยู่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมกำลังผ่านบ้าน
วันหยังเกาะ วันสำคัญทางศาสนา
วันสำคัญทางศาสนาก็เลยเข้ามามันเห็นมาดนแล้วครับสิบกว่าปีสำหรับผมเด้นะครับผมแต่ว่าบวชอยู่วัดนี่แหละบวชตั้งแต่นู่นละปีสี่ห้านะครับก็อยู่กับครูบาอาจารย์มาตลอดนะครับผมยาวนานพอสมควรอยู่นะครับบอกถึงว่าตอนสมัยบวชอายุยี่สิบกว่าปีนะครับผมนี่กำลังเดินทางไปนะครับคลิปมื้อนี้ละมื้อมื้อนี้ละเป็นวันของมื้อนี้ละเว้าบ่ออกละเบิ่งน้ำเบิ่งท่าแล้วก็เบิ่งบรรยากาศพ่อเฮานำ
วันนี้ อืมเบิ่งทาง เบิ่งทาง
นะครับผมเบิ่งบรรยากาศแบบน้ำโอ้ผู้ใดหว่านเขาก็ถือพอดีเลยครับหว่านได้ สองสาม มื้อแดดมาเอาเอาเขามันก็สิแตกดีนะครับนี่คือบรรยากาศบ้านเฮานะครับบ้านนอกนะครับเอิ้นว่าบ้านนอกอยู่ดอกเนาะอยู่ใกล้เมืองเติบอยู่นะครับผมแต่ก็บรรยากาศดีนะครับนี่ลงคอยบ้านหนองแปดตะกี้มันสูงขนาดได้ครับเพิ่นเฮ็ดถนนเพิ่นก็ไถลงสโลปปรับทีปรับหยังนะครับบรรยากาศช่วงนี้ก็บุญบั้งไฟเนาะครับ
อืม
เทศกาลบ้านเฮากับบุญบั้งไฟนะครับผมก็เทศกาลสะเองผีฟ้าตอนนี้ก็มีแต่ลำอ่อแล้วก็เบ้าแน่แล้วล่ะครับตอนนี้นะครับผม เอฟ ซี เพิ่นบอกมาหานะครับผมมาแจ้งข่าวบอกพี่บอกน้องนะครับ วัดก็ประมาณ สี่ห้า โลนี่แหละผมมานะครับเที่ยวไปเที่ยวมานะครับผม ก็เป็นวันสำคัญทางศาสนานำแล้วก็ ชวนกันมาเข้าวัดทำบุญเนาะมื้ออื่นเนาะ วันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลกนะครับมื้ออื่น อ่ามามาทำบุญกันเด้อครับอ่าเบิ่งเส้นทางเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งผมแจ้งข่าว เอฟ ซี คิดฮอดทุกคนแล้วก็ ความเขียวขจีของวัดครับ ธรรมชาติโอ้ดอกไม้โลนหลายเนาะ นะครับผมถึงวัดแล้วก็เอาบุญมาฝากกันทุกท่านทุกคนนะครับผมสองวันครับผม เดี๋ยวพอกันใหม่เนาะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทางเพจแล้วก็ช่อง YouTube นิคมออนทัวร์นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ